Hi หวัดดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็เอารูปภาพที่เราวาดไว้มาฝากนะคะ เพื่อเป็นการคั่นเวลา ของตอนจบที่ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าบีมตั้งใจวาดรูปอีก2รูปนะคะ แล้วก็ตั้งใจลงสีมากถึงแม้จะลงสีไม่เก่งเท่าที่ควร ก็ไม่รู้จะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยจะอยู่บ้านซะด้วยเที่ยวเรื่อยเลย <laughs> หนีเที่ยว แล้วก็ทิ้งงานไว้ ปล่อยให้คนดูค้างไม่ได้ดูตอนจบ <laughs> ส่วนคนพากย์ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนเดิมนะคะ ว่าเขาจะพากย์ให้เราหรือไม่ และรูปภาพนี้ก็เป็นหนึ่งในรูปที่เกี่ยวกับคัตซีนตอนจบของน้องวาเลนไทน์นะคะ ก็คือน้องวาเลนไทน์ได้จบโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ตอนจบยังทำไม่เสร็จนั่นเอง ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ไว้ถ้ารูปวาดอีก2รูปเสร็จก่อนเมื่อไหร่ จะเอามาลงให้ดูนะคะ แต่มันจะเป็นการ spoil ชุดใหญ่มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเอามาลงก่อน cutscene แต่เอาลงก่อนก็ดีนะ จะได้ไม่ปวดตับ <laughs> อันนี้ก็คือวาดเกือบเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นรูปครอบครัวของน้องวาเลนไทน์กำลังกอดน้องวาเลนไทน์อยู่นั่นเอง ครอบครัวนี้มีกันเพียงแค่3คนนะคะ พ่อแม่ลูกแค่นี้จริงๆค่ะ งั้นเรามาตอบคำถาม Q&A กันดีกว่าค่ะ เพื่อเป็นการฉลอง 200 ซับ ก็มีน้องคนหนึ่งถามมานะคะ ชื่อว่าน้องแดด ไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า และน้องถามแบบครบถ้วนมาก นี่คือ Q&A ที่จริงใจ คำถามแรกนะคะก็คือพี่ชื่ออะไรแล้วอายุเท่าไหร่ พี่ชื่อว่าบีมนะคะ แล้วก็อายุ 18 แล้ว แก่แล้ว อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าทำไมเวลาพูดใส่คลิปแล้วเสียงตัวเองดูเด็กลงนะคะ ทั้งที่ในชีวิตจริงเสียงก็ไม่ได้ดูเด็กขนาดนี้นะคะ แล้วก็คำถามที่2นะคะ พี่วาดรูปเก่งจัง ใครสอนหรอครับ อันนี้พี่ได้เพื่อนคอยสอนให้นะคะ แล้วก็ดูจาก YouTube มาค่อนข้างเยอะเช่นกัน คำถามที่3นะคะ พี่ทำคลิปเวลาไหนครับ ก็คือพี่จะทำคลิปตอนว่างนะคะ แต่อัพคลิปพี่จะอัพเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะคะ เพราะว่าหนีเที่ยวเรื่อยเลยค่ะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ พี่รับคนเข้าเซิร์ฟหรือยังครับ พี่อยากบอกว่าพี่ทำเซิร์ฟหายอีกแล้วอ่ะ ถ้าใจจริงพี่ไม่อยากเป็นคนเปิดเซิร์ฟเลยค่ะ อยากให้น้องๆช่วยเปิดเซิร์ฟแล้วพี่เข้าไปร่วมเล่นน่าจะดีกว่านะคะ แล้วก็ใครสนใจที่จะเล่นเกมด้วยกันสามารถเข้า Discord มาพูดคุย แล้วก็สอบถามกันได้นะคะว่าจะเล่นเกมอะไรดี จะอัดคลิปด้วยไหมอะไรก็ว่าไปเลยนะคะ ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่ แต่ก็อยากเล่นกับทุกคนนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นคนขี้เหงาเลยค่ะ รูปนี้ก็บีมลองอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นการลงสีที่ดูแปลกใหม่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็การวาดพื้นหลังเองด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่วาดพื้นหลังแบบตั้งใจขนาดนี้ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย